สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้านรายการที่มีวัตถุประสงค์ถ่ายทอดความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับจากคลื่นวิทยุสู่ชุมชนซึ่งจัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับทางที่นี่ครับสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100วันนี้ผมนราธรวันใจครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการครับพร้อมกับอีกท่านหนึ่งครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์หมวกชัยภูมิครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการร่วมกับคุณนราธรในวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับสำหรับความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับที่
ครับผม
เราจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเช่าซื้อนะครับ คุณนราธรและคุณผู้ฟังครับ
เช่าซื้อนะครับครับผม
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องเช่าซื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับและก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม
ซึ่งก็สามารถนะฮะนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับสัญญาเช่าซื้อที่พบเห็นกันบ่อยนะครับคุณสุรศักดิ์ครับก็จะเป็นเช่าซื้อรถยนต์นะครับหรือว่า
ครับ ครับ
รถจักรยานยนต์นะครับ
อืมครับ
ที่เราเรียกว่าดาวรถนั่นเองนะครับแต่ว่าคุณสุรศักดิ์ครับ
ดาวนั่นเองนะครับ
สัญญาเช่าซื้อเนี่ยจะมีลักษณะสำคัญทางกฎหมายอย่างไรล่ะครับคุณสุรศักดิ์จะรู้ไหมครับพอจะรู้ไหมครับ
อ๋อครับเรียกว่ารู้ดีเลยนะครับผมเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
ตัวผมเองนะครับก็เคยดาวน์รถเหมือนกันนะครับ
อ๋อดาวรถนะครับ
นะจึงเรียกว่า พอมีความรู้เรื่องนี้มาอยู่บ้างนะครับ
อ๋อครับผม
ครับซึ่งในส่วนสำคัญนะครับของ สัญญาเช่าซื้อนะครับก็คือเป็นสัญญานะครับที่กฎหมายนะครับได้บัญญัติว่าเป็นสัญญาซึ่งเจ้าของทรัพย์สินนะครับเราจะเรียกว่าผู้ให้เช่าซื้อครับ
ครับผม อืม อ๋อครับผม
นะได้เอาทรัพย์สินออกให้เช่าครับ
ครับผม
และไม่ได้ให้เช่าอย่างเดียวนะครับ ยังให้คำมั่นด้วยนะครับว่า
ครับผม อ๋อคำมั่นใช่ไหมครับ
จะขายทรัพย์สินนั้นครับ
อ
ให้ตกืเป็นสิทธิ์แก่ผู้ซื้อนะครับซึ่งมีเงื่อนไขว่านะครับ
ม
ทรัพย์สินดังกล่าวนะครับจะตกเป็นสิทธิ์ของผู้ซื้อได้นะครับก็ต่อเมื่อ
ครับผม
ผู้เช่าซื้อนะครับได้ชำระเงินครบตามจำนวนครั้งที่กำหนดไว้ในสัญญาครับ
อ๋อก็จะประมาณว่าเป็นสัญญาที่มีเงื่อนไขการโอนกรรมสิทธิ์นั่นเองนะครับเช่น
ใช่ครับ
ผมเนี่ยทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันหนึ่งครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ
จากโชว์รูมครับซึ่งในสัญญาเนี่ยก็จะกำหนดว่าให้ผมเนี่ยชำระเงินนะครับเป็นงวดครับจำนวน12งวดด้วยกันนะครับก็คือ 12 เดือนนะครับ
อืม ครับ ครับผม ครับอืม
ซึ่งหากผมเนี่ยได้ชำระครบทุกเดือนนะครับผมก็
ครบทุกเดือนนะครับใช่
จะได้กรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นไปเลยนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
หากผมเนี่ยชำระไม่ครบครับ
อื
จะเนื่องด้วยอะไรก็ตามนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับแถมยังอาจถูกโดนยึดรถด้วยนะครับ
จะ โดนยึดไปเลยนะครับ
ใช่ครับเสียดายมาก
เออเอะแล้วอย่างกรณีเมื่อตะกี้นะครับ
ครับผม
ที่คุณนราธรได้ไปดาวน์รถใช่ไหมครับ
ครับ
คุณนราธรก็ชำระเงินไปแล้วถึงตั้ง6เดือนนะครับ
6 เดือนครับผม
แต่ยังเหลืออีก6เดือนใช่ไหมครับที่จะต้องชำระให้นะครับ
ครับผมใช่แล้วครับ
แต่ถ้าหากคุณนราธรนะเกิดมีปัญหาทางการเงินแหละครับ
อ
ได้เอารถืซึ่งยังผ่อนไม่หมดเนี่ยครับไปขายต่อเนี่ยจะทำได้ไหมครับแล้วเรียกว่าผลทางกฎหมายจะเป็นยังไงครับ
ม อ๋อ ก็คือผ่อนยังไม่หมดแต่ว่าเอารถไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นคำถามที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ
อืมครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกี่ยวกับทำนองนี้บ่อยนะครับแอบเอารถยนต์ไปขายนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นอย่างกรณีนี้นะครับ
อืม
ผมเนี่ยจะเอารถยนต์แอบเอารถยนต์ไปขายเนี่ยผมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับว่าเพราะว่าผมเนี่ยยังผ่อนไม่หมด
อืมครับ
ครับผม กรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตกเป็นของผมนะครับ
อืมครับ
กรรมสิทธิ์ในที่นี้เนี่ยก็คือความเป็นเจ้าของนั่นเองครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับผม
ซึ่งเมื่อขายไม่ได้เนี่ยนะครับแต่ว่าแอบเอาไปขายฮะ
แอบครับผม
ก็เรียกว่าอาจจะผิดกฎหมายอาญาได้ด้วยนะครับ
อ๋อก็ติดคุกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับฐาน
ครับผม
ยักยอกทรัพย์นั่นเองครับ
อ๋อถูกต้องแล้วล่ะครับคุณสุรศักดิ์ครับฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
อย่าไปทำเลยนะครับ
ครับมันไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
คุณสุรศักดิ์ครับแล้ว สัญญาเช่าซื้อเนี่ยจะต้องทำยังไงล่ะครับถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ตามกฎหมายครับผม
อ๋อครับครับในส่วนของสัญญาเช่าซื้อนี้นะครับกฎหมายก็กำหนดว่านะครับ จะต้องทำเป็นหนังสือครับซึ่งจะทำด้วยวาจาไม่ได้เลยนะครับ
อืม ครับผม
ไม่ฉะนั้นก็จะตกเป็นโมฆะครับ
อ๋อก็ต้องทำเป็นหนังสือใช่ไหมครับ
ครับต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้นนะครับ
ครับผมแล้วสัญญาที่เช่าสัญญาเช่าซื้อนะครับที่ตกเป็นโมฆะเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็คงเคยได้ยินกันบ่อยนะครับว่า
ครับน่าจะบ่อยครับ
โมฆะโมฆะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า
อืมใช่ใช่ครับ
ความหมายจริงๆของมันเนี่ยคืออะไรครับสัญญาเช่าซื้อที่เป็นโมฆะเนี่ยนะครับคุณสุรศักดิ์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับครับสำหรับสัญญาเช่าซื้อที่เป็นโมฆะนะครับ
ครับผม
ก็หมายความว่าครับเป็นสัญญาที่เสียเปล่านะครับก็คือเป็นสัญญาที่ไม่มีผลเลยนะครับตามกฎหมายก็จะเหมือนกับว่าสัญญานั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองครับ
อืม อ๋อเหมือนว่าไม่เคยทำสัญญานั้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับการทำสัญญาเช่าซื้อที่ต้องทำเป็นหนังสือนั้นนะครับการทำเป็นหนังสือเนี่ยอาจจะทำกันเองก็ได้ครับ
ครับ อืมครับ
กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับว่าจะต้องไป จดทะเบียนนะครับกฎหมายไม่ได้ระบุไว้นะครับ
ครับอืม
ครับผมแต่สัญญาเช่าซื้อเนี่ยก็ต้อง มีลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายนะครับ
อ๋อต้องลงลายมือชื่อครับผม
ทั้งผู้เช่าซื้อแล้วก็ผู้ให้เช่าซื้อนะครับ มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับต้องมีให้ครบทั้งสองฝ่ายนะครับถ้า มีเพียงแต่ผู้ให้เช่าซื้อคนเดียว เช่นนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ สัญญาเช่าซื้อนั้นตกเป็นโมฆะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
อ๋อเป็นโมฆะเลยนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับแล้วคุณนราธรครับ
ครับผม
ผมว่านะครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับก็คงอยากจะฟังเพลง
อยากฟังเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพักฟังเพลงแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับรายการอีกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามา
อ๋อครับผม
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญญาเช่าซื้อต่อนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งดีกว่านะครับ
อ๋อครับผม ครับผม
คุณผู้ฟังอย่าเพิ่ง หมุนคลื่นหนีไปไหนนะครับยัง
ครับผม
ขอให้ติดตามรับฟังรายการของเราต่อไปนะครับ
กลับเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากพักฟังเพลงกันไปแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
เรายังอยู่กันต่อนะครับในเรื่องของสัญญาเช่าซื้อนะครับมาถึงตอนนี้นะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็คงรู้ลักษณะสำคัญแล้วใช่ไหมครับว่าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของการบอกเลิกสัญญาล่ะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
อืม
กฎหมายเนี่ยได้กำหนดไว้อย่างไรนะครับใครเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อได้บ้างนะครับ
ครับ
เช่น อย่างกรณีที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะครับผมไปเนี่ยเช่าซื้อรถยนต์
ที่เช่าซื้อรถยนต์ใช่ไหมครับอืม
ครับผม แล้วก็ผ่อนไปนะครับผ่อนไปพอสักพักเนี่ย รถรุ่นใหม่ครับรถรุ่นใหม่ออกมาครับผมเปลี่ยนใจครับอยากได้รถรุ่นนั้นมากครับผม รถคันเก่าที่เช่าซื้อเนี่ยไม่อยากได้แล้วนะครับเช่นนี้เนี่ยถ้าหากผมจะไปบอกเลิกสัญญาเนี่ยผมจะมีสิทธิ์ทำได้ไหมครับ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็การบอกเลิกสัญญาเนี่ยต้องทำอย่างไรล่ะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
อ๋อครับผมในการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับเราสามารถทำได้ทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ครับผม
ทั้งฝ่ายที่เป็นผู้เช่าซื้อเองนะครับ
อืม
และก็ฝ่ายที่เป็นผู้ให้เช่าซื้อด้วยนะครับ
ก็คือทำได้ทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วกรณีผู้เช่าซื้อเนี่ยมีหลักเกณฑ์ในการบอกเลิกสัญญาอย่างไรล่ะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับผมสำหรับ หลักเกณฑ์ในการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อนะครับกฎหมายก็กำหนดไว้นะครับว่าให้ผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าซื้อในเวลาใดก็ได้ครับ
ครับผม อืม
โดยการส่งมอบทรัพย์สินคืนไปยังผู้ให้เช่าซื้อครับ
ครับผม
ครับก็อย่างเช่นเมื่อกรณีเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม
ที่คุณนราธรนะครับ ก็สามารถบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันดังกล่าวได้เลยครับ
อ๋อ
โดยนำรถยนต์นั้นไปคืนนั่นเองครับ
อ๋อครับผมเรียกได้ว่าคืนตอนไหนก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
งั้นผมก็คงได้เปลี่ยนรถสมใจแล้วล่ะครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ
ครับผมแล้วในส่วนของผู้ให้เช่าซื้อล่ะครับจะบอกเลิกสัญญาได้อย่างไรครับบอกเลิกทันทีเหมือนอย่างกรณีผู้เช่าซื้อได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้นะครับเรียกว่าต่างกันเลยนะครับ
อ๋อครับผม
สำหรับกรณีผู้ให้เช่าซื้อนะครับการจะบอกเลิกสัญญานะครับ จะบอกเลิกทันทีไม่ได้นะครับเหมือนกับผู้เช่าซื้อ
ครับผม อ๋อ
นะครับ โดยถ้าจะบอกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับ ต้องมีสาเหตุด้วยครับ
อืมมีสาเหตุนะครับ
ต้องมีสาเหตุนะครับซึ่งสาเหตุนั้นนะฮะอาจจะมีใน2กรณีดังต่อไปนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับกรณีแรกนะครับก็คือเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อแบบธรรมดานะครับ
อืมแบบธรรมดา
ซึ่งก็คือครับเมื่อผู้เช่าซื้อเนี่ยผิดนัดนะครับผิดนัดไม่พอยังไม่ชำระเงินด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
เรียกว่า2งวดติดต่อกันเลยนะครับ
ติดติดกันเลยใช่ไหมครับ
และก็ระยะเวลาในการใช้เงินนะครับได้พ้นกำหนดไปอีกงวดหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ
กรณีอย่างนี้นะครับผู้ให้เช่านะครับก็สามารถบอกเลิกสัญญาได้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับได้มีกฎหมายใหม่นะครับเป็นพรบใหม่นะครับเกี่ยวกับ
อ๋อใหม่เลยนะครับ
ใช่ครับผมเกี่ยวกับสัญญาเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ต่างหากไปจากสัญญาเช่าซื้อธรรมดานะครับเป็นกฎหมายใหม่มากจริงๆครับผม
อ๋อ ใช่ครับเรียกว่า ครับเป็นกฎหมายใหม่
กฎหมายนี้บัญญัติเพิ่งต้นปีเองนะครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ
นะครับผมก็เพิ่งทราบเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับผม กำหนดว่าจะบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อได้เนี่ยอาจจะต้องเป็นกรณีผู้เช่าซื้อเนี่ยผิดนัดชำระค่าเช่าซื้อรายงวดครับผม3งวดติดๆกัน
อ๋อสามงวดนะครับ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยมีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้เช่าซื้อแล้ว ให้ใช้เงินรายงวดที่ค้างชำระนั้นภายในเวลาอย่างน้อย30วันครับ นับตั้งแต่วันที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยได้รับหนังสือและผู้เช่าซื้อครับละเลยครับผมไม่ปฏิบัติตามหนังสือบอกกล่าวนั้นครับ
อืมใช่แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็มาอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เป็นเหตุผลที่ผู้ให้เช่าซื้อนะครับสามารถบอกเลิกได้นะครับก็คือเป็นกรณีที่ผู้เช่าซื้อนะครับทำผิดสัญญาในประเด็นสำคัญครับ
อืม ครับผม
ครับซึ่งหากมีนะฮะ การตกลงให้ผู้เช่าซื้อกระทำการนะครับหรืองดเว้นกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและผู้เช่านะครับเป็นฝ่ายผิดสัญญาเสียเองนะครับ
อืม ครับผม อ๋อ
อย่างนี้นะครับผู้ให้เช่าซื้อก็สามารถจะบอกเลิกสัญญาได้อีกเช่นเดียวกันครับ
ครับผม อ๋อครับผม ตัวอย่างเช่นนะครับมีข้อกำหนดในสัญญาครับผม
ครับ
อย่างเช่นสมมุติผมไปดาวน์รถนะครับ
ครับ
ทางโชว์รูมเนี่ยก็มีข้อกำหนดในสัญญาว่า ผมเนี่ยต้องนำรถมาตรวจเครื่องนะครับมาอัดฉีดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันทุกๆเดือนนะครับ
ครับ
ห้ามเอารถยนต์เนี่ยไปให้ผู้อื่นเช่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับ
ครับ อืม
เช่นนี้เนี่ยถ้าหากผมเนี่ยฝ่าฝืนครับผม ไม่เอามาอัดฉีดเลยไม่เอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรสักอย่างเลยนะครับเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าผมเนี่ยทำผิดสัญญาครับผมในส่วนของข้อสำคัญ
อ๋อ
ในสัญญา
ผิดในส่วนสำคัญไปนะครับ
ใช่ครับผมเช่นนี้เนี่ยทางโชว์รูมนะครับหรือผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะครับ
ครับใช่แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับเรามาดูผลดีกว่านะครับผลของการบอกเลิกสัญญาครับครับ
อืม
สำหรับผลของการบอกเลิกสัญญานะครับในกรณีแรกครับ
ครับผม
เมื่อเจ้าของทรัพย์สินนะครับได้บอกเลิกสัญญาแล้วนะครับ
อืม
เงินค่าเช่านะครับที่ได้ชำระมาแล้วนะครับก็เรียกว่าให้ริบนะครับเป็นของเจ้าของทรัพย์สินนะครับผู้เช่าซื้อจะเรียกร้องเอาคืนไม่ได้นะครับ
อืม อ๋อก็ต้องเสียเงินที่ผ่อนมาเลยใช่ไหมครับ
ครับต้อง เรียกว่าเสียไปฟรีๆเลยนะครับ
ครับผมกรณีถัดมานะครับกฎหมายให้สิทธิ์เจ้าของทรัพย์สินครับที่จะกลับเข้าครอบครองทรัพย์สินนั้นได้นะครับ
ครับ
ผู้เช่าซื้อเนี่ยหรือว่าผมที่ไปดาวน์รถเมื่อสักครู่นะครับจะ
ครับ
ปฏิเสธไม่คืนรถนั้นไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
หากไม่คืนเนี่ยเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็ มีสิทธิ์ฟ้องร้องให้ส่งคืนได้นะครับแล้วก็ยังไม่พอครับ หากเวลาคืนเนี่ย ผมเนี่ยอาจจะคืนไม่ได้นะครับเพราะว่ารถเนี่ยอาจจะสูญหายหรือว่าบุบสลายไปนะครับเช่นนี้เนี่ยผมในฐานะผู้เช่าซื้อเนี่ยก็ต้องชดใช้ราคาแทนครับผม
อืม อ๋อใช่ครับต้องใช้ราคาแทน
ในที่ ใช่ครับเพราะความสูญหายนั้นนะครับ และก็ถ้าทรัพย์สินที่ส่งมาเนี่ย มีสภาพที่เสียหายครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับ
เช่นนี้เนี่ยก็ต้องรับผิดในส่วนนั้นไปนะครับนอกเหนือจากความเสียหายอันเกิดจากการใช้ทรัพย์ตามธรรมดานะครับ เช่นเช่าซื้อรถเก๋งครับผม
อืม
ไปใช้ในลักษณะที่ผิดปกติครับ
ผิดปกติยังไงครับ
ใช้ใน การบรรทุกของหนักครับผม
อ๋อ
จนรถเก๋งเนี่ยแหนบหักครับผมเช่นนี้เนี่ยก็ ต้องชดใช้ค่าเสียหายไปนะครับ
อ๋อครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกรณีสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ในการบอกเลิกสัญญานะครับเมื่อผู้ให้เช่านะครับ บอกเลิกสัญญาแล้วนะครับคำมั่นครับ
อืม
คำมั่นว่าจะขายของผู้ให้เช่านะครับ ที่ให้ไว้นะครับก็ถือว่าสิ้นผลไปนะครับ
ครับผม อ๋อสิ้นผลไปนะครับ
ครับซึ่งผู้ให้เช่าซื้อนะครับจะเรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระไม่ได้นะครับ
อ๋อ
แต่ผู้เช่าซื้อครับยังคงมีสิทธิ์เรียกได้เพียงค่าที่ผู้เช่าซื้อนะครับได้ใช้ทรัพย์นั้นนะครับตลอดระยะเวลาที่ผู้เช่าซื้อครอบครองทรัพย์ที่เช่าซื้ออยู่นั่นเองครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ซึ่งนะฮะก็แสดงว่าคุณธนาธรเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามชำระค่าเช่าซื้อให้ครบทุกงวดนะครับ
ครับผม
<laughs> อย่าให้ขาดนะครับอย่าให้ขาดส่งเกิน3งวดติดต่อกันนะครับ
ครับผมผมจะพยายามครับผม
<laughs> หรือไม่ก็อย่าไปทำผิดนะฮะในส่วนของ สาระสำคัญ
อ๋อข้อสำคัญของสัญญาใช่ไหมครับ
ของสัญญานะครับไม่งั้นก็อาจจะโดนยึดไปทั้งรถนะครับ
อืม ครับผม
ยึดทั้งเงินดาวน์นะครับ
อืม
และที่สำคัญเงินที่ส่งไปทั้งหมดนะก็โดนยึดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อครับผมได้เลยนะครับเอาละครับมาถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้วนะครับ
อ๋อแหมเวลาผ่านไปแป๊บเดียวจริงๆนะครับ
ใช่ครับผม วันนี้เนี่ยผมเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็คิดว่าสิ่งที่ได้นำเสนอไปเนี่ยก็ ผู้คุณผู้ฟังนะครับก็อาจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเช่าทรัพย์นะครับเช่าซื้อนะครับ
ครับ
ก็ อาจจะได้ไม่โดนโกงโดนหลอกนะครับ ใช่ไหมครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ใช่ ใช่แล้วครับเผื่อว่าวันหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังอาจจะไปผ่อนนะครับผ่อนรถบ้างนะครับ
ครับผม อืม
ก็จะได้ไม่จะได้มีความรู้นะครับในการที่จะรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับไม่โดนถูกหลอกถูกโกงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณธนาธรครับว่า
ครับผม
เวลาเผลอไปแป๊บเดียวเองนะครับ
แป๊บเดียวนะครับ
มาก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
อืมเสียดายมากนะครับ
นะฮะ ซึ่งนะถ้าคุณผู้ฟังนะครับ หากมีข้อเสนอแนะนะครับหรืออยากจะติชมรายการนะครับ
อืม ครับผม
หรือว่ามีปัญหาครับเกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องอื่นนะครับที่อาจจะไม่ใช่เช่าซื้อก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ก็สามารถติดต่อมาได้ผ่านทางคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ239ครับถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
หรือว่านะครับ ถ้าติดต่อมาทางคณะนิติศาสตร์ไม่สะดวกนะครับ
ครับผม
ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ได้ครับผม
ก็ติดต่อมาได้ที่หมายเลขนะครับ053 942 909ครับ053 942 909นะครับ
ครับผม ครับผม
หรือว่า อาจจะติดต่อมาอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องเป็นช่องทาง
ครับผมช่องทางอะไรครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเป็นช่องทางที่ไฮโซนะครับก็คือ
อ๋อ ใช่ครับ
ทาง Facebook นะครับก็เข้าไปใน
อืม
Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าตราชูคู่ชาวบ้านนะครับก็จะเจอแฟนเพจของตราชูคู่ชาวบ้านนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งนะฮะในหน้าแฟนเพจก็จะเจอหน้าของพวกเราสองคนด้วยนะครับ <laughs> ใช่ครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ให้คุณผู้ฟังติดต่อรายการเรานะครับ
ครับผมก็ไปหากันแล้วกันนะครับว่า เราเป็นใครนะครับ ครับผม ใช่แล้วล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผมแล้วก็สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน
FM 100นะครับ
FM 100 นะครับและคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ
ใช่แล้วครับ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านของพวกเราได้นะครับ
ครับ
ทุกวันเสาร์ครับผมเวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ
ครับ
ทางที่นี่นะครับที่ไหนครับ
ที่สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็เราทั้งสองคนก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ